ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะโอ้ยมันก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่กับผมใน
ตะหลุมตุ่มโป๊ะ ตบมุกตบมุก
ใน ในโปโปโบ อะไรนะ
โปโบโอโอ
โปโบโอโอจีเซียโอ้ยไม่รู้นะครับวันนี้พวกเราก็จะมาแกล้งไม่รู้ลิงก์ช่องพี่นุชอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย
ครับผม
โอเคครับ
ตะหลุมตุ่มโป๊ะตะแห่
ถึง ผมก็ได้คุยกับพี่นุไปสักครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง เนาะ
เออ
เออนะ
มีเสียงเอฟเฟกต์
นะคะ เออ ขาผิดขา
เดี๋ยวเราพี่นุชตอบ
ไปคุยกับ หญิง
เพื่อนผม เพื่อน เพื่อน
นั่งเล่นอยู่ครับ
พูดว่าอะไรดีพูดว่าอะไรดี
นึกว่านะ
ตบมุกให้ตบมุกให้
แต่ไม่เคย
อันนี้แตก
คุย กับ ใคร ใคร อยู่ หรือ
คุยกับใครอยู่
เปล่า ค่ะ
แผลชั่วร้าย
คุยกับใครอยู่หรือเปล่าคะ
อ่าจะเล่นจะเล่น เราเล่นเราเล่น จุ่มจุ่มโป๊ะ
กระเลาะตึงตึง
เอ้ย เอาละครับก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะโอ้ย
โอ้ยไม่ใช่ คุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อน อ๋อเพื่อนเหรอเดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งลิงก์เพื่อนไว้ข้างล่างนะครับเอ้ย
เพื่อน หรือ เพื่อนหรือ พี่ หนู ค่ะ
ถ้าพี่นุชตอบยังไงกูก็จะเขียนนี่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 
คุยกับ
พี่นุชซูนี่ พี่นุชคุยกับใครอ่ะ โอ้ยกับ
เพื่อนหรือพี่ดู
เฮ้ยพี่นุอ้าวเดี๋ยวพี่นุอ่านหรือเปล่าวะ หรือว่าไม่ หรือไม่ใช่ อ้าวทำไม พี่นุอ่านอยู่เปล่า มั้งครับ
มั้งครับ
แล้วเราแล้วเราก็เขียนมั้งครับ <laughs> ใช่พี่นุเขียนในนี้แล้วก็เราจะเขียนส่งให้พี่นุ แกล้งพี่นุ <laughs> โสดค่ะพิมพ์ดี <laughs> เอาที่สบายใจนี่
จะจะ
พี่นุบอกผม
จะ จะจะจะ
พี่นุตอบว่าอะไร
จะ อัด คลิป ตอน ไหนคะ
อุ้ย
สรุปอ่านสองคนเลยนะครับโอ้โหตอนนี้นะ
โอ้โหจังหวะนี้พี่นุจะ อ่านของใครแน่ฮะ
จะอ่านอ้าวอ่านของผมก่อนครับโอ้โห
เฮ้ยยัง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 ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่น
ตีซะมันเลยตู
พี่นุจะตอบใครก่อนฮะจังหวะนี้ ผมจะแกล้งพี่นุด้วย ผมจะพูดผมจะพูดเลียนแบบพี่นุใน
เอาเอาพริกไทย
จอจอ
จอน
โทษจุดไอโอ
เฮ้ยไม่ใช่ชื่อโทษจะได้เอาแล้ว
จอนจอนเอ้ยจอโทคัพติ้ง
อันนั้น
ทุกวัน ทุก ทุกวัน สิบจุดศูนย์นจุด จนถึง จนถึง
สิบหก
สิบหกพอ หรือพฤษภาคม โอเค หนูโสดค่ะ
รอ รอ
หนูจะ
รอรออ รอดู นะคะ
หนูจะลงหนูจะ
ทุกวันอาทิตย์
พี่นุอ่านของผมแล้ว สวัสดีค่ะเฮ้ยไม่ใช่ เสียงผมเมียนนะเพื่อ
เพื่อ
รู้ นั่งดูก็ได้ <laughs> นั่งดูก็ได้ พี่นุชตอบผมนั่งดูก็ได้
รู้นั่งดูก็ได้
คุยกับหญิงดิ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเลยเกินไปละ
รหัสบัตรทัวร์ศูนย์เก้าเจ็ดเป็ดเจ็ดไก่
มองไกลๆเห็นไก่เย็ดเป็ด
ตุ่มจุ่มแย่เฮ้ย
รู้จัก
รู้จัก
<laughs>
เฮ้ยเขียนผิด
คิด ว่า หนู
หนูแฟนคลับพี่เลยนะ
คือ คือ ใคร คะ
หนูแฟนคลับพี่ไง หนูแฟนคลับพี่ไง อ่ะนี่คืออะไร พี่ใช้คอมรุ่นอะไรครับ อ้าวพี่แคทในโทรศัพท์นะ ผมไม่ผมไม่มีคอม <laughs> กดดีด คุยกับหญิงดิ คันลอก เดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บ
โอเคนะครับผม
แบตเหลือเก้าเก้าเก้าครับผมในวันนี้
<laughs> แบตเลยเก้าเก้ามันยังจะชาร์จอยู่เนาะ
ยังจะถามอีก
เราจะถามอีก
คุยกับหญิงดิ คุยกับหญิง เฮ้ย <coughs> กระดุมดุมบ่
ตะเลาะพุ่มพุ่ม
หญิงหวัดดีครับผมชื่ออุปเวยเวยเวย
แป๊บนะ โอ้ เอาฟูฟวยใช่ไหม แป๊บแป๊บแป๊บขอก๊อปก่อน ก๊อปจากเพื่อน โอ้มีคนไลน์มา
พี่อุปเวยเวยเวย
<laughs> ฉันลอกจากเพื่อนมาแป๊บหนึ่ง
วางเลยค่ะ
เอ้ยแป๊บแป๊บสวัส ดี ค่ะ พี่ พี่เอาโวยโวยโวย ไอ้บอสดู
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่เอาโวยโวยโวย
เฮ้ยอะยุทูโฮเลยเทเลย
เฮ้ยถวย อาริโอซาซา
อาลีโออาลีโอโอซา สวัสดีค่ะพี่เก ไม่ค่อย กับหญิงแล้วคุณครับ ไม่ค่อยกับหญิงแล้วคุณคืออะไร คนนี้ดีกว่า หญิงถ่ายคลิปลง YouTube อยู่ หญิง
จะเฉลยยัง
หญิงถ่าย คลิปลง อยู่ อยู่โอ๊ย เอ้ยไม่เล่นแล้ว
จะเฉลยยัง
เฉลยยังเฉลยยังเฉลยยังเฮ้ยถามดิโสด โสดค่ะจีบหนูได้เปล่า
ตอนนี้ เดี๋ยวจะเฉลยตอนสิบนาที ห้าหกเจ็ด
แกล้งพี่ว่างั้น
แปดเก้าสิบ
ไม่ โอ้ พี่ดูรู้แล้วแกล้งพี่ว่างั้น เปิดเสียงเลย เปิดเสียงเลย
เลย อย่า
ลืมกระดึบไร
ลืม ลืม แบบ ไป เล่น เซิร์ฟ เอส วี หนึ่ง D E N S
โอ้
ด้วย นะ <laughs> ผม ก็ ผมก็ เจ้าของ เซิร์ฟ
เฮ้ย อย่าลืมกระทืบไลค์เฮ้ยเราอยู่ในอันนี้ด้วยอย่าลืมกระทืบไลค์เราเขียนเนี่ย อย่าลืมกระทืบไลค์ อย่าลืมกระทืบไลค์ ตอนตอนพี่นุ่นกำลังกำลังจะถ่าย ตอนพี่นุ่นกำลังจะถ่าย
โดน โดน แกล้ง เก่ง
อู้ฟูเฟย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  อู้วิวอู้วิวซัดอู้วิวอู้วิวซัด
คลิปนี้ก็ ขอ จบ ก่อน นะครับ บาย ผมนี่ตกใจเลย
อย่าลืมไปติดตามช่อง CNZ Channel ด้วย
อย่าลืมลืมเขียนยังไงวะ
ลอลิงสระอือ บอใบไม้
เขียนไง แป๊บนะขอจำกัน
อย่าลืม
อ๋อ อย่าลืม กด ตาม ช่อง เกม N U C H A ด้วย นะครับ บาย และ
<laughs> พี่นุตกใจเลย
ช่อง และช่อง C N Z Channel
C H A N N E L
Channel เขียนยังไงวะ
A N N
A
C H A N N N สองตัว
N N
E L
E L
ใครเนี่ย
ด้วย นะครับ พีนุ
พี่เก
บาย บาย ยูทูบ หน่อย บาย
อินจบคลิปยัง
จบ คลิป
อย่าลืมติดตามช่อง ซี เอ็น
ก่อน
Channel แล้วก็ Oppo เอ็ม วัน เอส แล้วก็เกมอั
เยอะ และคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะรับคลิปใหม่ด้วยนะครับไปแล้ว เป็นไง บาย บายแล้วครับบาย
บ๊ายบาย จบยัง โอ้ยไฟไฟไฟ